ทุกคนล้วนมีโลกแห่งเทพนิยายแบบนี้อยู่ในใจ คือมีหมอกยามเช้าลอยอยู่รอบๆบ้าน เหมือนกับฉากนอนหลับสนิทในภาพวาดสีน้ำมัน และในตอนกลางคืนมีดวงดาวระยิบระยับประดับอยู่บนท้องฟ้าที่มืดมิด สภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ จับคู่กับลำธารและภูเขา ซึ่งเป็นสถานที่ที่คนสมัยใหม่ทุกคนต่างโหยหา วันนี้จะมาแนะนำหมู่บ้านสวยๆที่มีความคล้ายคลึงกับโลกในอุดมคติ เราจะมาดูกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหน สวัสดีทุกคน นี่คือการสังเกตการณ์ของนักเดินทาง ในเนเธอร์แลนด์มีหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่ากีธูร์น ซึ่งคนนอกส่วนใหญ่จะเรียกที่นี่ว่าเวนิสแห่งเนเธอร์แลนด์ ทั้งหมู่บ้านมีสะพานถึง 176 แห่ง เพราะไม่มีถนน ดังนั้นผู้คนจึงใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทางตามปกติ โดยนักเดินทางได้พบหมู่บ้านที่สวยงามแห่งนี้ขึ้นในปีค.ศ. 1230 และตั้งชื่อว่ากีธูร์น ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านแห่งนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนชื่อเลย และพวกเขาก็ตั้งรกรากที่นี่ และกลายเป็นชนพื้นเมืองกลุ่มแรกของกีธูร์น ชาวบ้านจะขุดพีชและขายให้กับเมืองโดยรอบๆ เพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวของพวกเขา และหลายปีต่อมาสถานที่ขุดถ่านหินเดิมได้ค่อยๆกลายเป็นทะเลสาบ ซึ่งเป็นทิวทัศน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านแห่งนี้ หลังจากมีทะเลสาบแล้ว คนหนุ่มสาวในหมู่บ้านก็ได้ขุดคลองด้วยเครื่องมือเหล็ก และเชื่อมทะเลสาบที่อยู่ใกล้เคียงเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างเป็นเส้นทางแม่น้ำเหมือนอวนจับปลา ดอกไม้จะบานในฤดูใบไม้ผลิ จะมีสภาพอากาศที่หอมชื่นใจ และมีเสียงนกร้องตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงช่วงเย็น ส่วนในฤดูหนาว ทะเลสาบของหมู่บ้านจะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง และผู้คนจะสามารถเล่นสกีได้อย่างเพลิดเพลิน ในหมู่เกาะโลโฟเทนทางตอนเหนือของนอร์เวย์ มีหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆที่เรียกว่าฮัมนอย ซึ่งผู้คนที่นี่จะใช้ชีวิตเรียบๆห่างไกลจากสังคม และแตกต่างจากที่อื่นๆ และไม่ว่าฤดูกาลใดก็จะสามารถเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ที่สวยงามได้เสมอ เมื่อคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า จะสามารถได้ยินเสียงลมและคลื่นจากชายฝั่งผ่านหน้าต่าง รวมทั้งเสียงของนกนางนวลและนกหวีดของเรือ ในเวลากลางคืนจะสามารถเพลิดเพลินไปกับแสงเหนือที่ไม่เหมือนใคร และใน1ปี ฮัมนอยจะมีปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์เที่ยงคืนขึ้นอย่างน้อย 60 วัน ฮัมนอยตั้งอยู่ในน่านน้ำของมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งมีสัตว์ทะเลหายากมากมายอาศัยอยู่ที่นี่ ดังนั้นการประมงจึงเป็นแหล่งรายได้ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับหมู่บ้านชาวประมง ชาวบ้านจะมีความรักต่อทะเลเป็นพิเศษ พวกเขาอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายชั่วอายุคน เทคนิคการต่อเรือและทักษะการดำน้ำนั้นจะสูงกว่าคนในสังคมสมัยใหม่ นักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าบรรพบุรุษของฮัมนอยเป็นชาวไวกิ้งที่ชอบการผจญภัย ซึ่งพวกเขาพบบ้านชาวประมงที่นี่ที่สร้างขึ้นในปี 1890 ในแง่ของรูปแบบสถาปัตยกรรมนั้น มันเหมือนกับเทคนิคการก่อสร้างของไวกิ้งทุกประการ และหลายปีต่อมา หลังจากบูรณะบ้านของชาวประมงแห่งนี้ ที่นี่ก็ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ของประวัติศาสตร์ที่มีค่า และเป็นสถานที่สำคัญของหมู่บ้านชาวประมง มักจะเห็นบ้านหินสีขาวต่ำและเตี้ยได้บ่อยๆในนวนิยายของนักเขียนชาวอเมริกันเลิฟคราฟต์ ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ในตำนานของคทูลู แต่บ้านแบบนี้ที่ปรากฏอยู่ในนวนิยายนั้นมีอยู่จริงในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งก็คือหมู่บ้านเห็ดสีขาวอันเบโรเบลโล หมู่บ้านเห็ดสีขาวอันเบโรเบลโลตั้งอยู่ทางตอนใต้ของอิตาลี และสถาปัตยกรรมทรูโลในท้องที่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกขึ้นในปี 1996 ซึ่งสถาปัตยกรรมสไตล์บ้านหินนี้มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 12 โดยชาวเมืองดั้งเดิมได้นำอิฐหินมาเรียงซ้อนกัน เพื่อสร้างเป็นบ้านที่เรียบง่าย ในศตวรรษที่ 16 ชาวต่างชาติจำนวนมากได้หนีออกมาจากบ้านเกิดของพวกเขาไปยังอันเบโรเบโลเพื่อหนีสงคราม และเพื่อตอบสนองความต้องการที่อยู่อาศัยจำนวนมาก ชาวต่างชาติเหล่านี้จึงนำหินปูนมากองรวมกัน และสร้างบ้านที่มีรูปร่างเหมือนกับหมวกไม้ไผ่สาน ในปี 1797 ชาวต่างชาติได้ขอให้กษัตริย์ตั้งถิ่นฐานในอันเบโรเบโลอย่างถูกกฎหมาย และอนุญาตให้มีบ้านหินทรงโดมอยู่ได้ และเนื่องจากมีคนต่างชาติจำนวนมาก กษัตริย์ที่เดิมทีต้องการจะปฏิเสธคำขอ ก็สามารถทำได้เพียงแค่เห็นด้วยเท่านั้น นี่จึงเป็นที่มาของหมู่บ้านเห็ดแห่งนี้ ถึงแม้ว่าบ้านนี้จะสร้างมาจากหินปูน แต่ก็เหมาะสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ โดยในฤดูหนาวมันจะอบอุ่นกว่าบ้านทั่วไป และในฤดูร้อนมันก็จะเย็นกว่าที่ชายทะเลอีกด้วย ตอนนี้บ้านประเภทนี้ได้เพิ่มองค์ประกอบใหม่ๆมากมาย พัฒนาเป็นอาคารปัจจุบัน รวม2ชั้น ชั้นล่างเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องครัวและห้องเครื่องมือ ชั้นบนเป็นยุ้งฉางและห้องทอผ้า สันหลังคาตกแต่งด้วยรูปหัวใจ รูปนก รูปดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ และลวดลายอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีหุ่นไล่กาแขวนอยู่ตรงระเบียง เพื่อไล่นก และบนปล่องไฟจะวางกังหันลมรูปไก่เอาไว้ พอตกเย็น ท้องฟ้าทางตะวันตกจะกลายเป็นสีแดงอมม่วง และควันไฟจากฟืนก็จะลอยอยู่ภายใต้พระอาทิตย์ที่กำลังตกดิน เมื่อพูดถึงตัวแทนของสถาปัตยกรรมจีน สิ่งแรกที่จะนึกถึงก็คือหมู่บ้านโจจวง ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำเยงซีเกียง กว่า 900 ปีที่ผ่านไป นับตั้งแต่เริ่มก่อสร้าง หมู่บ้านโจจวงมีพื้นที่ทั้งหมด 2,000 ตารางเมตร มีลาน 7 แห่ง และมีซุ้มประตู 5 ซุ้ม เซินว่านซาน พ่อค้าราชวงศ์หมิงและต่อมาข้าราชการล้วนอาศัยอยู่ที่นี่ แม่น้ำได้แบ่งหมู่บ้านโจจวงออกเป็นพื้นที่มากกว่าหลายสิบพื้นที่ที่มีขนาดแตกต่างกัน สะพานหิน 14 แห่งได้เชื่อมพื้นที่โดดๆเหล่านี้เอาไว้ด้วยกัน และอำนวยความสะดวกในการติดต่อสื่อสารระหว่างชาวเมือง ผู้คนสามารถนั่งเรือเล็กๆ และเพลิดเพลินกับทิวทัศน์บนชายฝั่ง ข้ามสะพานโค้ง เดินทางไปกลับระหว่างหมู่บ้านกับโลกภายนอก นอกจากนี้ในญี่ปุ่นก็มีหมู่บ้านเล็กๆที่สวยงามมากๆที่ชื่อว่าหมู่บ้านกัตโช ตั้งอยู่ระหว่างชิรากาวาโกะและโกกายาม่า ซึ่งล้อมรอบด้วยภูเขาและมีลำธารไหลผ่านหมู่บ้าน ซึ่งจะไหลลงสู่ฮอกไกโดในที่สุด หมู่บ้านคัตโชนำรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบครบวงจรมาใช้ ชายคามีรูปร่างเป็นรูปสามเหลี่ยม ด้านบนปกคลุมด้วยฟางและต้นกก และตัวบ้านส่วนใหญ่จะอยู่ใต้ขอบฟ้าซึ่งวิธีการนี้คือการลดลมและปรับพื้นที่แสง ผู้คนที่อาศัยอยู่จะรู้สึกอบอุ่นในฤดูหนาว และรู้สึกเย็นในฤดูร้อน เมื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติมาที่นี่ ก็จะให้ความสนใจกับงานจุดไฟประดับในท้องที่มากที่สุด และเมื่อฤดูหนาวมาถึง ชาวหมู่บ้านกัตโชทั้งหมดจะตรวจสอบอุปกรณ์น้ำพุเพื่อประดับไฟ และเมื่อน้ำพุพ่นขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็จะกลายเป็นฉากน้ำพุที่งดงามตระการตา สุดท้ายนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหมู่บ้านเล็กๆไบบิวรี่ในเมืองคอสโวลของประเทศอังกฤษ ซึ่งเคยปรากฏอยู่ในฉากภาพยนตร์หลายๆเรื่อง และยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหมู่บ้านที่สวยที่สุดในอังกฤษอีกด้วย สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่สุดของหมู่บ้านคืออาร์ลิงตันโร ซึ่งสร้างขึ้นในปี 1380 และในศตวรรษที่ 17 ชาวบ้านที่เดิมทีขายขนสัตว์ก็ได้เปลี่ยนบ้านเหล่านี้เป็นบ้านสำหรับงานฝีมือสิ่งทอ และเปลี่ยนแปลงภายนอกบางส่วนไปด้วยเช่นกัน ซึ่งในปัจจุบันบ้านเหล่านี้ส่วนใหญ่ได้กลายเป็นที่อยู่อาศัยส่วนตัวที่ได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ โชคดีที่หนึ่งในนั้นยังคงเป็นบ้านพักตากอากาศ และถ้าโชคดีก็จะสามารถเช่ามันได้เพื่อให้ตัวเองได้รับประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน แล้วคุณคิดว่าหมู่บ้านไหนที่คุ้มค่าที่สุดหากได้ไปเยี่ยมชม หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ หากว่ามีตรงไหนที่บกพร่องไป ก็เขียนส่งมาได้เลยนะคะ ทางเราจะพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ